สวัสดีครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆ สองฝั่งโขงไทยลาว อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆ ฝนตกรินๆ พี่น้องเอ้ย ฝั่งทางพุ้นกับประเทศลาวครับ บ้านท่าประซุมพี่น้อง ถ้าออกไปโซนทางพุ้นก็ท่าแพพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆ ฝนตกรินๆ บรรยากาศดีๆ ฝนตกน้ำขึ้นจักหน่อยพี่น้อง ท่าด่านเขมราฐพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆ ฝนตกรินๆ ครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศสวยๆ ริมฝั่งโขงไทยลาวครับพี่น้อง อำเภอเขมราฐครับพี่น้อง จังหวัดอุบลราชธานีครับ สวัสดีครับผม